สวัสดีครับทุกคน วันนี้แอดจะพามาทำความรู้จักกับการฟอกสีฟันอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเรียกว่าการฟอกสีฟันแบบ Zoom Zoom Teeth Whitening คือรูปแบบการฟอกสีฟันเพื่อปรับเนื้อฟันที่ดูเหลืองหรือหมองคล้ำให้ดูขาวสว่างขึ้น ผ่านการใช้น้ำยาฟอกสีฟันที่มีส่วนผสมของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ กับคลื่นพลังงานแสง แอล อี ดี Light ซึ่งสามารถปรับระดับความเข้มข้นได้ถึง สาม ระดับ เคลือบลงไปที่เนื้อฟันเพื่อขจัดคราบความหมองคล้ำที่ฝังแน่นอยู่บนเนื้อฟัน โดยที่ยังปลอดภัยต่อผิวชั้นเคลือบฟันธรรมชาติ แล้วแบบนี้การฟอกสีฟัน Zoom จะต้องทำกี่ครั้งถึงจะเห็นผลชัดเจนกันล่ะครับ การฟอกสีฟัน Zoom สามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำโดยหลังจากที่คุณหมอยิงพลังงานแสง แอล อี ดี ลงไปที่เนื้อฟันเสร็จแล้ว คนไข้จะสังเกตเห็นความสว่างและสีของฟันที่ดูขาวขึ้นได้ทันทีครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมผลลัพธ์ของการฟอกสีฟัน Zoom ก็ยังขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย เช่น สภาพฟันดั้งเดิมของคนไข้ และเพื่อผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจนะครับผมแอดแนะนำให้ปรึกษากับทางคุณหมอที่ให้บริการฟอกสีฟันกับตัวคนไข้ด้วยครับ ฟอกสีฟัน Zoom หลังจากฟอกเสร็จแล้วจะอยู่ได้กี่ปี ฟอกสีฟัน Zoom อยู่ได้กี่ปีนั้นโดยทั่วไปแล้วนะครับผม ฟันที่ขาวขึ้นจากการฟอกสีฟันไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดก็ตามนะครับ มักจะมีความขาวสว่างอยู่ได้ประมาณ หนึ่ง ปีถึง หนึ่ง ปีครึ่งครับ หลังจากนั้นฟันก็จะค่อยๆ ลดระดับความสว่างลง แต่จะลดลงมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้ฟันในการดำเนินชีวิต และสำหรับคนที่มีพฤติกรรมการชอบบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และมีการสูบบุหรี่เป็นประจำ หรือจะเป็นการกินอาหารที่มีสีจัดบ่อยๆนะครับผม ก็มีแนวโน้มที่สีของฟันที่ฟอกจะกลับไปหมองคล้ำลงได้อีกครั้งภายในระยะเวลาอันรวดเร็วครับ คำถามยอดฮิตเลยนะครับผมก็คือการฟอกสีฟัน Zoom เจ็บไหม การฟอกสีฟันไม่ได้ทำให้รู้สึกเจ็บแต่อย่างใดนะครับผม แต่มักจะทำให้รู้สึกเสียวฟันระหว่างการยิงพลังงานแสงลงไปที่น้ำยาฟอกสีฟัน และยังอาจจะรู้สึกเสียวฟันระหว่างการฟอกสีฟันได้ครับ แต่อาการจะค่อยๆดีขึ้นจนหายไปในระยะเวลาระหว่าง หนึ่งถึงสอง วันครับ